จับเข่า เล่าเรื่องผี ความเดิมตอนที่แล้ว พวกพรานแดงก็กลับมาถึงอาณาจักรชาวนภา นักรบหญิงก็มีเรื่องไหว้วานทันที นั่นคือให้พรานวัยกลางคน ช่วยดูแลรักษาเจ้าเด็กชาวนภา เพื่อจะเค้นถามความจริงในสิ่งที่เกิด พรานทั้งสองไม่รอช้า ตรวจสอบอาการ แล้วก็บอกในสิ่งที่ไม่ควรมีบนสวรรค์ นั่นก็คืออวิชชามนต์ดำ พวกเขาตั้งใจจะทำพิธี เพื่อรักษาให้กับเด็กชายอย่างเต็มที่ ก็จะรับชมรับฟัง ผมขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เวลาล่วงเลยจนพบค่ำพรานทั้งสองที่ทำพิธีไถ่ถอนของก็เสร็จพิธีพอดี พวกเขาค่อยๆลุกขึ้นทำให้นักรบหญิงรีบถามอาการของเด็กชาย พรานแดงจึงเป็นคนตอบในข้อสงสัยว่า บัดนี้ของที่อยู่ในตัวของเขาถูกรวบรวมไว้ยังจุดหนึ่ง เพียงแค่รอให้เขาได้สติ แล้วสำรอกมันออกมา ซึ่งมันจะทรมานจนร้องขอความตายเลย ข้อห้ามสำคัญอีกอย่างก็คือ หากเจ้าเด็กคนนี้ขอดื่มน้ำหรือของเหลวอะไรก็แล้วแต่ เพื่อจะดับกระหาย ห้ามให้มันดื่ม หรือกินอะไรเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นของมันจะไหลกลับเข้าไปอีกหญิงชราได้ยินใคร่รู้ในการรักษาของพวกพรานทั้งสอง จึงถามเกี่ยวกับวิธีรายละเอียด พรานแดงจึงปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพรานลีซอเป็นคนอธิบายเล่าอีกทีหนึ่ง ซึ่งพรานลีซอก็ไม่ได้ขัดอะไร ระหว่างนั้นนักรบหญิงก็บอกให้ทุกคนกินอาหารกันก่อน เดินทางกันมาไกล และยังไม่ทันได้พัก ตนก็มอบหมายให้ทำอะไรต่อมีอะไรให้ คงจะเหนื่อยไม่น้อย ว่าแล้วเธอก็เดินออกไปบอกกับชาวบ้าน หาของกินมาให้พวกพรานแดง ซึ่งระหว่างนั้นเธอก็พูดคุยถามรายละเอียดในสงครามต่อ การสนทนาพูดคุยกันอย่างสบายๆ และดูจะบันเทิงเสียด้วยซ้ำ เมื่อเล่าถึงฉากการปะทะกับทัพฝ่ายศัตรู ทว่าขณะที่กำลังพูดคุยกินดื่มกันอย่างอิ่มหนำจู่ๆหมอคิมก็พูดขึ้นว่า เจ้าเด็กนี่ฟื้นแล้ว ทุกคนหยุดการกระทำทุกอย่าง หันมุ่งมาสนใจเด็กชาย ท่ามกลางสายตาที่รายล้อมร่างของเด็กชาย ผู้นอนหนังตาเริ่มขยับ ก่อนจะค่อยๆลืมตากระพริบ 2-3 ครั้ง เพื่อปรับสายตา เขาเห็นคนมากมายหลายล้อมเขา แต่กลับหาสนใจไม่ พูดมาคำแรกว่า ขอกินน้ำหน่อย คอข้าแห้งเป็นผง เด็กชายกล่าวด้วยน้ำเสียงที่แหบเรือ จอนชายฝรั่งไม่รอช้า รีบวิ่งไปหาน้ำหาท่ามาให้ แต่ทว่าขณะกำลังจะยื่นให้เด็กชาย พรานแดงก็หันมาเห็นพอดี เขารีบปัดภาชนะที่ใส่น้ำที่อยู่ในมือชายฝรั่งทำให้มันหกตกเต็มพื้น ก่อนจอนจะพูดอะไรขึ้นมา พรานแดงก็พูดขึ้นมาก่อนว่า ไม่ได้ยินที่ข้าพูดหรือไง ห้ามให้ดื่มอะไรทั้งสิ้น สิ้นคำของพรานวัยกลางคนทันใดนั้นไอเด็กชายที่อยู่ในอาการสลึมสลือในก่อนหน้ามันก็แหกปากร้องกระวนกระวายขึ้นมาก่อนจะพุ่งเข้าใส่พรานแดงด้วยท่าทางที่บ้าคลั่งแน่นอนว่าคนมากมายที่รายล้อมตัวเด็กชายล้วนเป็นผู้ใหญ่โตเต็มวัยมีหรือที่เด็กชายจะสู้แรงไหว ทุกคนจึงช่วยกันจับมัดส่วนไอเด็กชายมันก็ดิ้นพลาดพลาดราวกับคนที่เสพยาเสพติด จอนก็คือหนึ่งในนั้นที่ช่วยจับไหล่กดลงกับที่ซึ่งขณะที่ทุกคนกำลังจับมัดจู่ๆเด็กชายก็เริ่มเปลี่ยนท่าทีอีกครั้งมันทำท่าเหมือนกับจะสำรอกบางสิ่งออกมาทำให้ทุกคนหลบแต่ทว่าชายฝรั่งไม่ทันรู้ตัวของเหลวสีดำก็พุ่งพ่นใส่เต็มหน้าชายฝรั่งก่อนจะตกลงมาบนใบหน้าร่างของเด็กชายเองมันมีกลิ่นที่เหม็นเน่าและชวนขนลุกพวกชาวนภาอย่างหญิงชราและนักรบหญิงทำท่าจะสำรอกตามรับไม่ได้กับกลิ่นอันไม่พึงประสงค์นี้พวกเขารีบออกจากที่เกิดเหตุออกมายืนรับลมหน้าบ้านพักปล่อยให้พวกพรานแดงอยู่ภายในหลังจากเด็กชายสำรอกออกมาได้ไม่นานเสียงกรีดร้องโหยหวนสุดแสนทรมานก็ออกมาจากลำคอของเขาพร้อมกับของเหลวอันเป็นสีดำนักรบหญิงและหญิงชราได้ยินรีบเข้ามาภายในบ้านอีกครั้งเห็นเด็กชายที่ยังโดนจับมัดอยู่กับที่โดยพวกของมนุษย์ภายในจิตคิดเวทนายิ่งนักพรานแดงหันมองมาทางนักรบหญิงแกยิ้มเล็กน้อยก่อนจะพูดขึ้นว่า นี่แหละของดำอวิชชาคุณไสย พวกเจ้าคงไม่เคยพบเคยเจอและไม่ชินกับกลิ่นของมัน พบสวรรค์แท้ๆกลับเกิดเหตุการณ์เลวร้ายยิ่งกว่านรก นักรบหญิงกับหญิงชราชาวนภาไม่ได้มีคำพูดใดแย้งในคำพูดของชายวัยกลางคนผู้นี้มันจริงอย่างที่เขาว่า กระทั่งเวลาผ่านไปอีกพักหนึ่งดูเหมือนว่าอาการของเด็กชายมันจะเริ่มทุเลาลงเขากลับมาอยู่ในสภาพอิดโรยอีกครั้งโดยมีของเหลวสีดำส่งกลิ่นเหม็นตลบอบอวนไปทั่วบ้านพักมันมากเสียจนคิดไม่ได้ว่าออกมาจากเด็กเพียงคนเดียวหากไม่เห็นกับตาก็คงไม่เชื่อในสิ่งที่เกิดไมเคิลจึงเป็นคนอาสาเก็บกวาดทำความสะอาดเองซึ่งเมื่อชายผิวดำกำลังเก็บกวาดจอห์นก็แซวขึ้นว่า ดูเชี่ยวชาญจริงๆ ชายฝรั่งผิวดำยิ้มก่อนจะพูดว่า ก็ข้าโดนเมียข้าใช้งานบ่อยครั้ง เรียกได้เลยว่าข้าก็เป็นมือโปรส่วนเองสภาพแบบนั้นให้ข้าเก็บไปทิ้งด้วยเลยไหม จอห์นที่โดนตอกกลับยิ้มแห้งๆก่อนพูดสวนไปว่า ข้าไม่ไหวกลิ่นเหม็นชิบหายเลยดีนะตอนเป็นทหารเจอศพมามากแค่นี้ก็ไม่เท่าไรแต่ข้าไปอาบน้ำล้างตัวก่อนดีกว่าพูดจบจอห์นก็ถามหาที่ล้างตัวกับหญิงชราเธอบอกและชี้จอห์นชายฝรั่งก็รีบพุ่งไปข้างนอกทันทีซึ่งระหว่างนั้นเด็กชายแม้จะสิ้นสภาพมันก็ยังพยายามจะขอดื่มน้ำแต่ก็ไม่มีใครให้ดื่มตามคำสั่งของพรานแดงจังหวะนั้นเองนักรบหญิงก็ถามขึ้นมาว่า เจ้ามอบของอะไรให้กับใครแล้วเอามาจากไหนเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คำถามอันยิงรวมเป็นชุดของนักรบหญิงทำให้พวกพรานแดงได้แต่มองหน้าเธอหญิงคนนี้เขาไม่สนใจสิ่งใดนอกจากหาความจริงทางเด็กชายค่อยๆอ้าปากพร้อมกับมือค่อยๆยกชี้ไปทางนักรบหญิงแล้วก็พูดขึ้นว่า ของเขา นักรบหญิงทำสีหน้างงงวยทุกคนก็งงงวยทำไมชี้ไปที่นักรบหญิงสุชาติจึงพูดขึ้นว่าไม่ใช่ชี้ไปที่เธอแต่ชี้ไปที่นู่น ชายหนุ่มกล่าวหันมองไปยังจุดที่เด็กชายชี้ซึ่งหากมองตามสายตาเขามองผ่านนักรบหญิงไปทุกคนมองตามปรากฏวิริยะยืนอยู่ตรงประตูทางเข้าบ้านพักด้านหลังนักรบหญิงพอดีชายมาดดีเหลือบมองสายตาทุกคนที่กำลังจับจ้องมาที่ตนเป็นสายตาเดียวกันก่อนจะมีท่าทีลุกลี้ลุกลน เมื่อเห็นเด็กชายชาวนภาชี้มาที่ตนนักรบหญิงไม่รอช้าเธอค่อยๆลุกขึ้นจ้องเขม็งไปยังวิริยะแล้วก็พูดขึ้นมาว่า จงตอบมาเจ้าทำอะไรลงไปกันแน่ก่อนที่ข้าจะเหลืออด นักรบหญิงกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ดุดันวิริยะใจดีสู้เสือตอบสวนกลับทันทีว่าอะไรเจ้าหมายถึงอะไร แรงกดอากาศรอบๆบริเวณเริ่มสั่นคลืนมันเป็นใครไปไม่ได้นอกจากฤทธิ์ของนักรบหญิงที่ได้ฟังคำของชายมนุษย์นามวิริยะพรานแดงจึงห้ามปรามบอกให้เธอนั้นใจเย็นๆอย่าเพิ่งตัดสินเขานักรบหญิงเหลือบหันมองพรานวัยกลางคนแววตาที่เห็นภายใต้หน้ากากกระดูกรับรู้ได้เลยว่าเธอคนนี้เอาจริงทำให้พรานแดงรีบบอกให้วิริยะพูดความจริงออกมาทางวิริยะจึงสวนกลับว่า ให้พูดอะไรเล่า ก็ถามออกมาสั้นๆแค่นั้นข้าจะไปรู้หรือว่าต้องการอะไรจากข้าพวกเองเป็นพรรคพวกสายของข้าแท้ๆแต่กลับมาสงสัยในตัวข้าเนี่ยนะ ช่างน่าผิดหวัง สิ้นคำพรานลีซอก็พูดขึ้นมาบ้างว่า ตอนนี้มีเรื่องก็ชักจะใหญ่โต อีกอย่างท่าทีเองก็มีพิรุธมันก็แสดงให้เห็นเด่นชัดเกินไป สิ้นคำพรานลีซอวิริยะก็สวนกลับทันทีว่าพิรุธบ้าพิรุธบออะไรกัน พวกเองเล่นจ้องจับผิดข้าจะให้ข้าไม่ระแวงได้อย่างไรเล่ามีอะไรก็ถามข้ามาตรงๆวิริยะกล่าวกับพรานลีซอและหันมาพูดกับนักรบหญิงทำให้นักรบหญิงพูดให้รายละเอียดว่า ไอเด็กคนนี้มันบอกว่าเอาของเจ้าไป ม้วนหนังอะไรสักอย่างวิริยะได้ยินเขาตาเบิกโตอารมณ์โทสะพุ่งขึ้นมาทันทีเขาไม่รอช้าปรีไปที่เด็กชายจะเงื้อมือกระชากคอของเด็กชายทว่าดีที่สุชาติกับพรานแดงจับตัวเอาไว้ได้ทันซึ่งระหว่างนั้นวิริยะก็ตะโกนด่าเด็กชายสาดเสียเทเสียชุดใหญ่แล้วก็ถามหาว่ามันอยู่ที่ไหน ทางนักรบหญิงก็พูดขึ้นมาทันทีว่า เขาเอาไปให้คนอื่นเสียแล้ว วิริยะเมื่อได้ยินยิ่งโมโหหนักกว่าเดิมถึงขั้นคว้ามีดของพรานแดงชักขึ้นมาจะฆ่าไอเด็กชายนักรบหญิงไม่รอช้าจับคอของวิริยะพาพุ่งติดกับผนังกำแพงบ้านพรานแดงกับสุชาติที่มัดตัววิริยะกระเด็นกระดอนไปคนละทิศคนละทางเธอค่อยๆบีบคอของวิริยะแน่นขึ้นชายมาดดีเริ่มหน้าแดงก่ำอาวุธตกลงบนพื้นพวกพรานแดงก็รีบเข้าไปห้ามทว่าเธอไม่มีทีท่าว่าจะฟังสักประโยคก่อนจะจ้องเขม็งวิริยะเหมือนกำลังจะขาดใจพร้อมกับพูดขึ้นว่า มันคือแผนที่ใช่ไหมแผนที่ของพวกเจ้า โจรที่เข้าไปขโมยของในบ้านข้าคือเจ้า ข้าบอกแล้วใช่ไหมหากข้ารู้ว่าใครคือหัวขโมยข้าจะส่งมันไปปรโลก วิริยะที่ตอนนี้หน้าแดงก่ำตัวยกลอยเหนือพื้นอันเนื่องมาจากนักรบหญิงที่บีบคอของเขาด้วยมือข้างเดียวสุชาติไม่รอช้ารีบพุ่งไปจับแขนของนักรบหญิงที่กำลังบีบคอของวิริยะทำให้นักรบหญิงหันมามองหน้าสุชาติแล้วก็พูดว่า ปล่อยข้าซะ หากไม่อยากตายไปพร้อมกับมัน ทว่าแทนที่สุชาติจะปล่อยมือเขาจับแขนของนักรบหญิงแน่นขึ้นแล้วเริ่มจะปลดปล่อยพลังบางอย่างในตัวของเขานักรบหญิงสัมผัสได้ถึงอะไรบางสิ่งในร่างของชายคนนี้เธอจึงใช้มือที่ว่างเว้นอีกข้างแบมือออกหันไปทางประตูบ้านพักของหญิงชราเสียงโครมโครมกับเสียงเสียดสีอากาศดังมาแต่ไกลพร้อมกับนักรบหญิงที่พูดขึ้นมาว่า ข้าเตือนเจ้าแล้วนะมนุษย์ แล้วทันใดนั้นมันก็เฉลยว่านักรบหญิงใช้มือข้างนั้นทำอะไรเธอเรียกหอกอาวุธประจำกายของเธอมันพุ่งตรงมาทางบ้านพักอย่างรวดเร็วอย่างกับจรวดและกะจะพุ่งใส่ร่างของสุชาติให้ทะลุเข้ามือของเธอซึ่งก่อนหอกจะมาถึงบ้านพักเพือกจับหอกของตนวิ่งพุ่งฝ่าพักพวกตรงออกไปยังหน้าบ้านพักก่อนเขาจะจับหอกด้วยมือสองข้างแน่นตั้งท่ามั่นเมื่อหอกนักรบหญิงมาถึงได้ระยะชายหนุ่มฟาดหอกของนักรบหญิงสุดแรงเกิดเสียงดังโครมหอกนักรบหญิงปักเสียบไปกับพื้นเกินกว่าครึ่งด้ามอีกทั้งข้างในพวกพรานแดงพรานลีซอหยิบมีดหันมาจ่อนักรบหญิงพรานทั้งสองมีแววตาที่ดุดันเอาจริงเช่นเดียวกัน ทำให้นักรบหญิงพูดขึ้นมาว่า เสียแรงที่ข้าไว้ใจ สมกับเป็นมนุษย์กระทำผิดก็เข้าข้างจิตใจต่ำช้าสิ้นคำพรานแดงจึงตอบสวนกลับไปว่า กรณีนี้ใช่ว่าวิริยะจะเป็นฝ่ายผิดเพียงคนเดียวคนของเจ้าก็ผิดเช่นเดียวกันและผิดมากกว่าคนของเราเสียด้วยซ้ำ นักรบหญิงได้ยินเหตุผลของพรานแดงถึงกับสะอึกพูดไม่ออกซึ่งจังหวะนั้นสุชาติก็พูดต่อขึ้นมาว่า ก็อย่างที่พรานแดงว่าเช่นนั้นจงฟังเหตุผลของเขาก่อนปล่อยวิริยะซะเขาจะตายอยู่แล้ว นักรบหญิงยังไม่ตอบยังคงมองด้วยแววตาอันดุร้ายทำให้หญิงชราชาวนภาพูดขึ้นว่า สงบใจเถอะท่านนักรบหญิง พวกมนุษย์เหล่านี้กล่าวถูก เดิมทีของชิ้นนี้ก็เป็นของพวกมนุษย์ ท่านไปยึดของเขามาแล้วคนของเราก็ทำผิดจริง ทำให้หลุดรอดออกนอกอาณาจักรอีกอย่างนี้ไม่ใช่เวลามาทะเลาะกัน สังหารกันเองหายนะก็กำลังจะเกิดในไม่ช้า มันไม่ดูโง่เขลาไปหน่อยหรือท่าน สิ้นคำหญิงชราดูเหมือนว่าคำพูดของแกจะเข้าหูของนักรบหญิงทำให้เธอปล่อยลำคอของวิริยะ วิริยะหล่นลงมากองกับพื้นก้นจำเบาเขาไอขอกๆแขกๆเสียงดังอยู่ครู่ใหญ่ก่อนจะค่อยๆพูดขึ้นว่า ข้าเป็นคนไปเอาแผนที่นั้นมาเอง แต่นั่นมันก็เป็นของข้าแล้วข้าก็ไม่คิดจะทำให้ตกอยู่ในมือของใคร คนของเจ้าเองต่างหากที่มันดันทำอะไรโง่ๆข้าผิดก็จริงแต่คนของเจ้าล่ะไม่ลงโทษเขาหรือไงเห็นว่าข้าต่างเผ่าพันธุ์ก็เลยคิดจะสังหารข้าให้มันจบๆปกปิดความผิดคนของตัวเองหรือไง นักรบหญิงได้ยินถึงกับชะงักพูดไม่ออกเธอเหลือบหันมองเด็กชายชนภาโตโตก่อนจะพูดขึ้นมาว่า มอบนิทราอันนิรันดร์ให้เขาซะ ภายในย่ำรุ่งพรุ่งนี้ เธอกล่าวเสร็จก็หันมามองหน้าวิริยะแล้วก็ตะคอกใส่ว่าพอใจเจ้าหรือยังเพราะเจ้าเพราะพวกของเจ้า สิ้นคำเธอรีบเดินออกจากบ้านพักในทันทีซึ่งระหว่างนั้นเธอก็คว้าหอกที่เผือกหัวซะจมดินกลับไปด้วยพวกพรานแดงต่างงงงวยไม่เข้าใจความหมายที่นักรบหญิงพูดก่อนจะพากันเก็บอาวุธวิริยะก็พูดขึ้นว่า ขอบใจพวกเองมากๆที่ช่วยข้า ยังดีนะที่พวกเองเห็นข้าเป็นพวกพ้องร่วมเผ่าพันธุ์ พรานแดงได้ยินแล้วก็หงุดหงิดจึงตะคอกใส่วิริยะว่าเอ็งน่ะหุบปากไปเลยเอ็งก็มีส่วนผิดเหมือนกันทำอะไรไม่บอกไม่กล่าว วิริยะชะงักเงียบก่อนพรานแดงจันไปมองหน้าหญิงชราชาวนภาซึ่งก็เห็นหน้าแกกับเด็กชาวนภาหน้าถอดสีทำให้พรานแดงถามขึ้นว่ามีอะไรงั้นหรือ มันจบแล้วปัญหาค่อยแก้กันใหม่ในวันรุ่งขึ้น หญิงชราพูดตอบกลับทันทีว่า พวกเจ้าคงไม่เข้าใจความหมายสิ่งที่นักรบหญิงได้ตัดสินลั่นวาจาออกมาสินะ นิทราอันนิรันดร์ที่เธอกล่าวถึงหมายความว่าส่งเด็กคนนี้สู่ป่าสัตว์มายาที่แสนอันตรายไม่มีทางที่เขาจะรอดออกมาได้เป็นโทษขั้นสูงสุด ที่ไม่ได้ใช้กันมานาน พวกพรานแดงได้ยินก็ตกใจหมอคิมก็พูดขึ้นว่าหมายถึงส่งเด็กคนนี้ไปตายคล้ายๆกับโทษประหารชีวิตงั้นหรือ หญิงชราได้ยินก็พูดขึ้นว่า หากความหมายในภพของเจ้าเป็นเช่นนั้นมันก็ใช่เช่นนั้นพรานแดงรีบพูดขึ้นว่า นี่มันเกินไปเขายังเด็กอยู่และอาจทำอะไรโง่ๆผิดพลาดได้ข้าจะไปขอร้องเธอให้กลับคำตัดสินไม่จำเป็นต้องถึงขนาดนี้หญิงชราชาวนภาก็ตอบสวนทันทีว่า มันเป็นไปไม่ได้หรอกคำตัดสินก็เปรียบเหมือนวาจาสิทธิ์ที่ลั่นออกมาแล้ว กลับคำไม่ได้เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงที่สลดทว่าด้วยความรั้นพรานแดงก็พยายามจะไปเกลี้ยกล่อมเขาเดินตามนักรบหญิงไปในทันทีทำให้พรานลีซอกับสุชาติรีบตามพรานแดงหวังจะไปช่วยแกพูดอีกแรงหนึ่งส่วนทางเด็กชายชาวนภาตัวโตเขาร้องห่มร้องไห้อย่างหนักมองจ้องวิริยะกล่าวสาปแช่งว่าเป็นเพราะเขาด้วยน้ำเสียงที่แหบแรดแทบจะไม่มีทางบุริยะก็สวนกลับด้วยโทสะว่า ก็เป็นเพราะเจ้าไม่ใช่หรือไงไอเด็กโง่รู้ไหมว่ามันสำคัญกับพวกข้าขนาดไหนและกว่าจะได้มันมาต้องแลกไปกี่ชีวิต พูดจบบุริยะก็เดินออกมาจากบ้านพักฟึดฟัดด้วยความโมโหออกไป บรรยากาศทั้งตึงเครียดและเศร้าสลดเกิดขึ้นไม่มีใครพูดออกมาสักคำเนื่องจากไม่รู้จะพูดอะไรจู่ๆหญิงชราก็พูดขึ้นมาว่า หากสิ่งนั้นไม่ตกไปอยู่ในมือของเหล่าพวกองค์เทพ ก็คงจะดี ขออย่าให้เป็นอย่างนั้น ไม่เช่นนั้นแล้วก็ถึงคราวที่อาณาจักรชาวนภาได้ล่มสลาย เธอกล่าวพร้อมกับหันไปมองเด็กชายชาวนภาที่กำลังร้องไห้ด้วยสายตาเวทนา ตัดไปทางตำหนักของเหล่าองค์เทพในช่วงเวลาเดียวกันบัดนี้สุบรรณที่กลับมาถึงในก่อนหน้าถูกเรียกเข้าพบคุกเข่าอยู่เบื้องหน้าขององค์เทพทั้งสามแสงรัศมีอันเจิดจรัสได้ส่องสว่างเบื้องหน้าของสุบรรณ จากนั้นองค์เทพสูงสุดก็หัวเราะออกมาเสียงดังก่อนจะพูดขึ้นมาว่าเจ้าทำได้ดีมากสุบรรณ เจ้ายักษ์นอกรีตผู้นั้นดับสูญไปก็หามีสิ่งใดเป็นก้างขวางคออีกเช่นนั้นข้าจะให้รางวัลที่สมกับที่เจ้าทำ ตำแหน่งองค์เทพชั้นล่างฝั่งซ้าย แทนที่ของสุรารักษ์ สิ้นคำสุบรรณที่อยู่ในอาการสลดก็ตกใจถึงกับตาโตรีบแหงนหน้ามองเหล่าองค์เทพก่อนจะพูดขึ้นว่า หามิได้ท่านองค์เทพสูงสุด ข้าน้อยเพียงแค่รับใช้ท่าน ตำแหน่งอันสูงสุดสูงส่งนั้นเกรงว่าจะไม่เหมาะไม่ควรกับข้าน้อย องค์เทพสูงสุดจึงตอบกลับว่า เจ้าหมายความว่าเจ้าไม่รับน้ำใจจากข้าผู้นี้งั้นหรือ สุบรรณรีบตอบกลับทันทีว่ามิบังอาจขอรับสิ้นคำองค์เทพสูงสุดก็พูดขึ้นทันทีว่าดี มีใครอยากจะคัดค้านอะไรหรือไม่ องค์เทพชั้นล่างฝั่งขวาก็ตอบว่าไม่คัดค้าน องค์เทพชั้นกลางฝั่งขวาก็เช่นเดียวกันทว่ายังมีคำพูดต่ออีกว่าท่านองค์เทพสูงสุดเราต้องรอคำยืนยันของท่านองค์เทพชั้นกลางฝั่งซ้ายหรือไม่ ไม่เช่นนั้นจะไม่เป็นเอกฉันท์ซึ่งคำไม่ถึงอึดใจ องค์เทพชั้นกลางฝั่งซ้ายที่เดินมาจากทางข้างหลังของสุบรรณก็พูดขึ้นมาทันทีว่า ข้าไม่คัดค้าน สุบรรณเหลือบมององค์เทพฝั่งซ้ายที่กำลังยกมือและแสยยิ้มให้กับสุบรรณทำให้สุบรรณขนลุกไปทั่วทั้งกายรีบกลับมาก้มหน้าก้มตาร่างสั่นเทาเหมือนกับลูกนก องค์เทพสูงสุดจึงพูดขึ้นว่า ในเมื่อเสียงเป็นเอกฉันท์ข้าขอประกาศแต่งตั้งสุบรรณเป็นองค์เทพชั้นล่างฝั่งซ้ายแทนสุราลักษ์พิธีแต่งตั้งจะเริ่มจัดขึ้นในวันรุ่งขึ้น องค์เทพสูงสุดกล่าวด้วยน้ำเสียงที่กึกก้องลั่นไปทั่วอาณาจักรชาวสวรรค์ซึ่งขณะที่สุบรรณกำลังก้มหน้าอยู่นั้นองค์เทพชั้นกลางฝั่งซ้ายค่อยๆเอามือมาแตะหลังของสุบรรณพร้อมกับย่อตัวแล้วก็พูดเบาๆกับสุบรรณว่า เจ้าทำได้ดีมากสุบรรณ ชายครึ่งครุฑที่ได้ยินคำชมเชยคำพูดนี้ยิ่งทำให้เขานั้นกายเย็นเฉียบจนเข้าไปในกระดูกดำเอาล่ะครับสรุปสิ่งที่ชายวณิพกได้ไปคือแผนที่ของวิริยะจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้พรานป่าเมืองลับแลภาค 4หากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับรักท่านผู้ชมมากๆไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ